เอ๊ะเจ้านายแย่แล้วแหละทำไมห้องของเรามันเป็นอย่างนี้เนี่ยเหมียวฉันก็ไม่แน่ใจดูห้องนั้นสิ พี่คะหนูรู้สึกได้เลยว่ามันมีพลังงานบางอย่างอ้าว เจ้านายมันมีพลังงานบางอย่างจริงๆด้วยเหมียวใจเย็นใจเย็นตอนนี้ใจเย็นก่อนนะมันต้องมีทางออกสินี่ไงเดี๋ยวฉันจะกระโดดขึ้นไปบนนี้ กระโดดไม่ได้อุ๊ยเจ้านายออกไปเลยอุ๊ยนี่ไงเหมียวอุ๊ยระวังตกแย่แล้วเหมียวฉันว่าฉันไม่รอดแน่เลย ไม่นะ ดำอะไรนะเหมียวดูนั่นดิ สวัสดีชาวโลกเรามาอย่างสันติขอย้ำสันติเราขอปล่อยพวกท่านไว้ที่นี่ละกัน อะไรกันสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster แล้วตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox นั่นเองยู วันนี้นะคะเราก็จะมาผจญภัยในด่านที่อรุงตุงหนังเช่นนี้ค่ะตอนนี้นะคะวิธีการที่เราจะผ่านไปได้นั่นก็คือการเอาตัวรอดจากสถานที่แห่งนี้นั่นเอง นี่พวกเรารู้อะไรหรือเปล่าอะว่า UFO น่ะมันพาเรามาปล่อยที่นี่กันที่นี่ที่ไหนเนี่ยเพื่อนๆเหมียวก็ไม่รู้ที่รู้ๆตอนนี้อะไรกันมันเอียงอาลุงตุงนาง พี่คะรีบขึ้นมาแล้วอุ๊ยตายแล้วอุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะคะตอนนี้นะคะดูเหมือนว่าเราต้องตั้งสมาธิค่ะ เจ้านายจะใจเย็นไม่ได้นะอุ๊ยเหมียวโอเคอุ๊ยสังเกตนะคะมีเม็ดเหลืองๆติดอยู่ด้วยแต่ว่าตอนนี้ขอเอาตัวรอดกันละกันอย่าเพิ่งไปเสี่ยงนะคะ พี่คะพี่คะหนูจะไม่ไหวแล้วจริงๆอ้าว เจ้านายโอ้ยติดพี่ฮะกระโดดมาเลยเร็วๆครับพี่โอ้โหตอนนี้นะคะ ขอยืนอยู่ตรงนี้ก่อนละกัน เจ้านายใครมันเป็นคนบังคับลูกโลกอันนี้เนี่ยแล้วลูกโลกอะไรมันเหลี่ยมขนาดนี้เหมียวฉันก็ไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนบังคับอะแต่ที่รู้ๆฉันไม่ได้เป็นคนบังคับ ตอนนี้นะคะเราก็มีชีวิตอยู่กันเพียงเท่านี้หรือเปล่า <laughs> midori เอาตัวให้รอดนะ ตกเลย จมแล้วดูก่อนนะเหมียวอุ้ยหายใจไม่ทั่วท้อง midori <laughs> ตายหรือยังยังเหมียวอุ้ยยังรอดยังรอดอุ้ยยังไงยังไงอุ้ยน้ำจะท่วมแล้ว ตายแล้วตายแล้วโอ้แล้วใครไม่มีใครรอดแล้วเหรอเนี่ย เหมียวไม่อยากจมน้ำทะเล เหมียวไม่เป็นไรนะฉันจะคอยอยู่เคียงข้างเธอเอง โอ้โหเป็นไงคะสนุกสนานพาเพลินมากๆเลยเอาเลยค่ะสำหรับแบบนี้นะคะมันก็จะสามารถให้เราโหวตได้ด้วยซึ่งด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไรไปดูกันเลยดีกว่าพวกเรา พี่คะหนูจะคอยคุ้มครองพี่ อ้าวตายละน้องๆคะพี่ได้เล่นเป็น UFO ค่ะ เจ้านายอะไรเข้าสิงเนี่ยเหมียวไม่ได้เป็นอะไรเข้าสิงหรอกแต่เพื่อความสนุกนะคะ UFO ลำนี้นะคะจะทำการ control ลูกโลกสี่เหลี่ยมอันนี้ให้ทุกคนได้ตกลงมาสู่แม่น้ำค่ะ เพื่อนๆพยายามเข้านะโอเคตอนนี้นะคะพี่ซีขอทำการหมุนโลกไปมาก่อนค่ะ นี่หมุนซ้ายหมุนขวานะคะ ดูคนนั้นดิตรงมุมนั้น ฉันไม่ไหวแล้ว <laughs> ตกไปแล้วนะคะหุยแต่ยังอยู่ข้างบนเต็มเลยอะเหมียวเอาไงดีอะ ดูเหมือนว่านะคะน้องๆอะจะเก็บสีเหลืองๆได้นะคะแล้วก็มีอะไรมายิงพี่ซีด้วย เหมียวเอาไงดีเอาไงดีละเหมียว เอาหมุนไปเลยเจ้านายตอนนี้เวลาก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยเนี่ยดูเหมือนว่าทุกคนกำลังพยายามโจมตีแล้วนะคะอุ้ยน้องคนนั้นอุ้ยเวลาจะหมดแล้วเหมียวยังไม่ตายกันเลยอะ เราจะตายก่อนไหมเนี่ยเหมียวฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า UFO อย่างเราอะเป็นอมตะหรือเปล่า ไม่อมตะ <laughs> หลังจากที่เมื่อกี้นี้นะคะโดนยิงซีมองเทงเนี่ยโอเคเราก็จะมาเริ่มต้นกับด่านใหม่กันนะคะเป็นไงคะสนุกกันหรือเปล่าเอ่ย midori คราวนี้เธอจะต้องไม่รอด หยอยอย่ามาแช่งกันสิโอเคพี่ซีขอไปด่านนี้นะคะ ไปกันเลยพวกเราโอเคโหวตตรงนี้ก่อนนะเอามาเร็วมาเร็ว พี่คะหนูโหวตด้วยพวกเราฉันว่ามาตรงนี้ดีกว่าเอาไม่ทันแล้ว ต่อไปนะคะก็โหวตอีกอันนึง โอเคไปไหนดีล่ะเอาไปป่านี้โอเคไปกันเลย น่าสนุกสุดๆเจ้านายแล้วคราวนี้เราจะวางแผนยังไงล่ะเหมียวคอยดูนะคราวนี้ฉันจะต้องตามล่าหาปืนแล้วก็มายิง UFO ให้ได้เลย โอเคเจ้านายสู้ๆนะเหมียวจะคอยให้กำลังใจให้ เอาละค่ะตอนนี้นะคะพี่ซีก็ถูกปล่อยลงมาที่ป่าแล้วค่ะ เอาแล้วนะภารกิจของเราในวันนี้นะคะคือตามล่าหาปืนนั่นเองซึ่งเห็นไหมคะ UFO อยู่ตรงนั้นนะคะตอนแรกที่พี่ซีเป็น UFO ใช่ไหมน้องๆก็ยิงพี่ซีนะคะตอนนี้เนี่ยพี่ซีกำลังจะหาปืนแล้วก็ไปยิง UFO ค่ะ เร็วๆ midori หาไม่เจอหรอกปืนน่ะมันอยู่ไหนอะ ไม่มีใครรู้หรอกหยอยเราต้องทำการหาเรามาร่วมด้วยช่วยกันเถอะ โอ้โหมีแต่ต้นไม้แล้วปืนอยู่ไหนเนี่ย <laughs> midori เธอหาไม่เจอหรอก หยอยช่วยกันเสอย่ามัวแต่บน หาไม่เจอจ้างให้ก็หาไม่เจอ ตอนนี้นะคะกำลังมองหาปืนค่ะใครเห็นปืนแล้วบ้างคะตอนนี้พี่ซีไม่เห็นอะไรเลยโอ้โหแล้วยานลำนั้นดูสิมีสีเขียวๆด้วย มันปล่อยอะไรออกมาก็ไม่รู้นะคะ มนุษย์อวกาศมีจริงหรือเปล่าวะเจ้านาย อุ้ยเหมียวเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งถามอุ้ยคนนั้นตายแล้ว เดี๋ยวก่อนนะลาวาตรงนี้นะคะโดนไม่ได้โอ้โหมีการมีชั้นลาวาด้วยอะถ้าเกิดเราถูกต้อนมาตรงนี้นะคะรับรองเลยว่าจะต้องตายแน่นอนแล้วพี่ซีหาอะไรไม่เจอเลยตอนนี้ เดี๋ยวก่อนนะขอใช้สมาธิแป๊บหนึ่งนะคะ เหมียวช่วยกันดูหน่อยสิว่าสีเหลืองอยู่ไหนอุ้ยเหมือนจะเห็นแล้วค่ะโอเคตรงยอดไม้นั้นหนึ่งนี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ด้วยอ๋อไม่ทันไม่ทันไม่ทันจะตกแล้วจะตกแล้วอุ้ยเดี๋ยวก่อนเจอแล้วนะคะแต่ว่าไปไม่ได้โอเคไปตรงนี้แทน อุ้ยเหมือนเขาจะรู้นะคะว่าเราจะไปเก็บปืนก็เลยทำการหมุนนะคะโอเคขอเสี่ยงไปแล้วกัน ไม่ดีแน่ดีดิเหมียวนี่ไงเก็บได้แล้วโอเคไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ติดต้นไม้พี่ฮะเร็วๆเข้านี่ไงพี่มีปืนแล้ว น้องๆคะปืนสีทองอันนี้จะช่วยทุกคนนี่ขอยิงก่อนยิงก่อนนี่เลือดลดแล้วเลือดลดแล้ว อุ๊ยยิงได้แค่ไม่กี่นัดลูกกระสุนหมด <laughs> ไปหาใหม่ก่อนตอนนี้ level up แล้วนะคะ พี่ฮะเร็วๆเข้าทุกคนพวกเราช่วยกันสิช่วยกัน อุ้ยแล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ยเหมือนพี่ซีจะเห็นแวบๆนะคะว่ามันมีเม็ดสีเหลืองๆอยู่แต่ตอนนี้เนี่ยหาไม่เจอแล้วให้ตายเถอะ เร็วเข้าเจ้านายความหวังของพวกเราดูก่อนนะเหมียวเธอก็ช่วยฉันหาด้วยสิเหมียวว่ามันน่าจะอยู่ใต้ต้นไม้ อุ้ยเหมียวไม่เห็นอะไรเลยอะพี่คะดูดีๆนะคะหนูดูแล้วหนูหาไม่เจอ เดี๋ยวก่อนนะน้องๆอุ้ยเวลาจะหมดแล้ว อุ้ยยังไงยังไงเกาะนี้นะคะมันเริ่มที่จะลอยต่ำลงเรื่อยๆนะถ้าเกิดมันลอยต่ำลงนะคะอุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง ถ้ามันลอยต่ำลงนะคะมันก็จะทำการจมน้ำทะเลนั่นเองค่ะเพราะว่าแรงดึงดูดของโลกนะคะ เจ้านายก็ว่าไปนั่นโอเคเราเก็บสีเหลืองได้แล้วนะเดี๋ยวมันก็จะมีปืนโผล่มาตรงนี้ก็มีอีกนะคะ โอเคปืนมาแล้วปืนมาแล้วไปเร็วเหมียวไปเร็ว UFO อยู่ไหนเนี่ย พี่ฮะเร็วๆเข้าจะจมแล้วครับพี่ โอเคโอเคพี่จะยิงแล้วยิงปั๊บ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  ยาฮู ดูเหมือนว่ายานลำนั้นจะตกไปแล้วนะคะสุดยอดไปเลยค่ะพี่โอ้โหเรียบร้อยนะคะและแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะกำจัดยานได้นั่นเอง โอ้โหสนุกมากๆเลยนะคะแบบนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เราจะต้องใช้ความสามัคคีกันในการรวมพลังกันนะคะเพื่อที่จะตามหาปืนแล้วก็ไปทำลายล้างในสิ่งที่ทำร้ายเรานั่นเองค่ะ โอเคมาด่านนี้แล้วเราก็จะพยายามกันต่อไปนี่เห็นแล้วเห็นแล้วไปก่อนไปก่อนอ๋อโอเคโอเคพี่สละให้ค่ะเพราะพี่วิ่งไม่ทัน <laughs> midori เธอนี่ยังอ่อนเหมือนเดิม หยอยใจเย็นๆสิอุ้ยหยอยสอยไปแล้วแล้วหยอยก็ล่วงไปแล้ว ใครเห็นหยอยลวงบ้างเหมียวเห็นเต็มตาเลยโอ้ยสุดยอดไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่หยอยล่วงไปพี่ซีก็สังเกตเห็นนะคะว่า สีเหลืองที่อยู่นั้นช่างห่างไกลจากเราเหลือเกิน นี่น้องคนนี้นะคะ น้องที่ใส่เสื้อสีแดงนี้ โอเค พี่สละให้ค่ะ จัดการเลยค่ะน้องไปยิงมาเลยค่ะ เดี๋ยวพี่จะไปหาอันใหม่ สละให้นกแก้วสีฟ้าเป็นแมวที่ใจดีจริงๆเลย เหมียวเป็นแมวใจดีจริงๆแหละ หุยตอนนี้ หาไม่เจอเลยมันมีอยู่อันนึงนะคะ ที่อยู่ตรงยอดไม้ตรงนั้น แต่ว่าทางที่ไปเนี่ยมันอันตรายมากๆเลยอ่ะพี่ซีไปไม่ได้แน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวขอใช้ความคิดก่อนนะคะแป๊บนึงโอเคหมุนดูแล้ว ก็มีแค่อันเดียวละค่ะ รู้สึกได้เลยว่าเราจะต้องพยายามนะเหมียว โอเคไหมไปไหม เหมียวกลัว เดี๋ยวรอเขาหมุนก่อนดีกว่า โอเค ระหว่างรอเขาหมุนนะคะ เดี๋ยวเรามาเดินหาตรงอื่นดีกว่า อุ๊ย ไม่ใช่นะคะ หัวน้องนั่นเอง <laughs> พี่นึกว่าเป็นปุ่ม โอ้ หมุนแล้วหมุนแล้ว โอเค จังหวะนี้ เดี๋ยวก่อน โอ้โห จังหวะนี้ จะรอดหรือไม่รอด ดูเหมือนเขาจะรู้นะคะโอ้เก่งมากเลย คนนี้หือเดี๋ยวก่อน เจ้านาย เราไม่รอดแน่เลย อุ้ยเหมียว บางทีเราก็อาจจะรอดนะ โอเค ขอเสี่ยงด้วยละกัน ขอเสี่ยง เสี่ยงแล้ว ไม่สนใจแล้วตอนนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอียงหน่อย เอียงหน่อย ได้แล้ว ได้ยัง ได้ยัง ไปแล้ว ไปแล้ว อุ๊ยอุ๊ยยังไง ตายแน่เลย เดี๋ยวเหมียว ฉันยังไม่ตาย ฉันยังไม่ตายเดี๋ยวก่อน ปืนได้แล้วค่ะ ปืนน่ะได้แล้ว เราจะไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวก่อน โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้ว เจ้านายแย่แล้ว เหมียว เดี๋ยวก่อน ชีวิตอย่าเพิ่งสิ้นหวังเดี๋ยวก่อน ขอเกาะตรงนี้ก่อนนะคะ พุทโธธัมโมสังโฆภาวนาอย่าเอียง อย่าเอียง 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 โอ้โห สนุกมาก ใครชื่นชอบแบบนี้นะคะ ก็สามารถเล่นได้ตามลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ เจ้านาย ผู้หญิงคนนั้นทำไมเขาเห็นก้นอย่างนั้นล่ะ เหมียว อย่าไปดู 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 ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะ น้องๆคนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งมาได้ตามลิงก์ Facebook ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น่ารักสุดๆไปเลย เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครไง กดเลยกดเลยมาเป็นเพื่อนกับเหมียวเธอ เอ๋ดูคลิปนี้หรือยังสนุกนะจะบอกให้